สบายดีพี่น้องก็ใส่ไปหน่อยหนึ่งยามเขา สบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนสบายดียามแรงเด้อ พี่น้องสุขุสุคน
เนี่ยเนี่ย
สบายดีเอฟซีทุกท่าน
มาดิพี่น้อง เป็นยังอ่ะ
ยินดีหับส้มสองของน้องพาโซกพี่น้องเพนสิมาบ่
อืม
อืม มาตาเขาครัวพี่น้องไอ้หมกปลาข้อใหญ่ ปลาข้อใหญ่อันร้านไส้อัน ใส่กล่องโฟมฝากมาให้นะ หมกปลาข้อใหญ่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออาหารแรงเด้อ โอ้
ใส่ซ้ำน้อยโพดคนยาก
ปลาขอตัวหนึ่ง
โอ้ผมมองหน้าที่มันแหกเครื่องเฮ็ดหมก
คอยกระแหกอยู่ตัวน่ะตอนบ่ใหญ่ปานใดก็เลยบ่ได้แหก นี่ตอนแหกก็แหกอยู่มันใหญ่เกินก็แหก มากินน้ำกันเด้อมากินน้ำกันเด้อใส่ส้มมักเล่น
มากินแล้วกันนะ
ป้าโทษอย่าเว่าดังปานนั้นลูก
ดื้อเด็กเข่าเด็กเข่าเด้อเจ้าเด้อ
อืม อย่าเว่าดังปานนั้นได้ปลาลุงบ่แพงได้
อ่ะพ่อ
เรียบร้อยเลย
อ่า
ฮะ อืมเบิ่งแน่นะผู้ เอาไปดิปลาลุงในลูกละ เบิ่งแน่
เงาเปลี่ยนสีมือกันคนบาดนี่ไผสิเฮ็ดแซ่บบาด
โอ้ยเขาบ่ได้ใส่ยังได้มีแต่เจ้าใส่
โอ้ย ไปจับบ่เข้มน่ะเว้นแหละ
ใจเย็น ผักลูก เอาไปปรุงยังเขาบอกเค็ม
เฮียมามันเฮีย
กินน้ำข่อย
มันน่าใส่บ่ได้อันนี้นั่นน้ำนะ
บอกกันเด้
อย่าเฮ็ด
มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
แล้วหมองนั่นใบตองสิบ่หุ้ม
เนาะไม่ต้องหลายอยู่เนาะ
ใบตองหุ้มใช่ไหม
นี่แล้ว เออมาฟังเนี่ย ตอนปลาไม่ติตอนมักใหญ่ กินข้าวแรงกับมกปลาข้าวใหญ่เด้อพี่น้องเออ ไปสมบักเล่น น้องใบผักบัว
นี่สิหนึ่งครับผม
อืม หนึ่งเอา ตอนจะมันสุกเอาเดียว
ต้มยัง ต้มไข่
ให้เอาไข่ลง
ต้มยัง
หมอหนึ่งเลย
อ๋อสิต้มสิหนึ่งอันนี้นะ
เนี่ยแหละนี่แม่สีหนึ่งป้านะ
คือเด้อหมกตัวใดสิเอาใส่มันใส่
นี่
มัดสองเส้น
อ๋อคืออยู่แล้ว เนี่ยสองมกทางลม เนี่ย
ได้หมกมันแซ่บได้
โดดใส่มาจังหา
อืม บ้านหนึ่งเป็นที่ใส่ลูกโดด เนี่ยค้างเขียดแห้งมันจี้ซะก่อน เขียดแห้งในของเชา
เบิดบ่ปีก
จังแล้ว
ปีกหมูหั่นน่ะ
เงินเขานำมันเลย
ในตู้หั่นน่ะ
มันเสีย
เอ้า บ่เห็นบ่ คือเรือบักลายน่ะ
มันไม่คิดต่อเพื่ออะไรวะ โอ้นี่ได้
ก็จะมานอน
กิจการมาแล้ว
ทางใดวะ แต่เบิดแต่บ่บ่เบิดเอาสองสองลงหน่อยเอา
มันกิโลเห็ดตั้งหกหมอบางใหญ่
<laughs> อย่าไปตองบ่พอ
สุดท้ายมกน้อยใบตองใหญ่
อืม
แน่บ่คิดไล่
ว่า
เลือกตองสะก้อนคิดไล่เบิ่ง โอ้ยกระจับออกก็บ่
นี่ก็พอดีนะนี่ก็
ใบน้อยใส่ทางนอกบาด ใบใหญ่ใส่ทางในอ้าว เอามันไป
เนี่ย เรียบร้อย อืมยังจะ ยังจะโชคดีอ่ะ อ่า เรียบร้อย อร่อยก็สุก
กับสวัสดีปะลุงเบิด คนสมุสุบอน พอๆกับช่องน้องพาโชคปะลุง
เปิดแล้ว ไว้สุกแล้ว
สุกละ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
มากินข้าวแลงน้ำกันเด้อหมกปลาหมกปลา นี่ เอาออกก่อน ให้สองพอ จะกินมาหมด
บ่เบิดดอก
อืม ออกปลาขอใหญ่พี่น้องเอ้ย อย่าลืมมากินกันป้าตัวนี้คือมีน้ำตัวนี้คือบ่มี เอาน้ำมันใส่ อาหารเฮาก็สิซ้ำนี่พี่น้องมานี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินน้ำกันเด้อ
อิ่มเด้
มาเด้อพี่น้องกินเลยเด้อ
เอ็งเฮ็ดไปที่ตอนนั้นเด้ตอนเจ้าให้ข่อยมาเบิ่ง สวัสดีป้าลุง
ฮะฮะ
เอ้ากินข้าวนำกันเด้อลุงเด้อ
พี่มาทางนี้มาทางนี้ พี่พี่มาทางพ่อมีพี่
เอ้า กดไปอีกแล้วนะ
โอ
ทางพ่อมีโอ้ยมาทางพ่อมีพี่
้ วางนี้
จะเป็นอิหยังคุณป้า
เอานั่งลงสิก่อนนะเอา
บังไว้
พี่มานั่งพี่ ตอนนั้นไม่ค่อย มาพี่มาพี่แม่ป้อน อ่ากินปลาคอ บัก ปลาคอตัวบักใหญ่ อืม
แมวร้องเพลงไว้
อืมก็โอ้โหไปว่ะ กินหนูเบิดบ่อยเนาะ
โอ้ยากเลย
เออ
เบิดตัวจังเลยเนาะ
น้ำลูกน้ำไปก็
พากินแบบ กินแล้วก็พากิน
เข้าไปห้องน้ำ
ก็ไปกิน แต่ว่ากินในนั้นนี่ สบาย
ใส่มันก็มีแต่มันเนาะ
เพื่อประกอบเขาเจ้าเรียกอาหารอยู่เนาะ
ยามมันมัน น้ำเขามันโมเมนต์สีน้ำ นี่คือน้ำเฮาน้ำน้องเขา
มันจะจะมีเนาะ งัวควายลง
ว้ายควายมันใช้สิไปลง เลี้ยงไปเขาจะปล่อยเชนี่คือเฮา ตายแล้วเขาบ่ปล่อยแล้ว
มันเละแหละใส่ควายต่ำมา
เอาไปเนาะ
เละ ควายตัวต่ำๆ
บ่ไปนำเอาหมองมาเว้าเลยนะ
มาแม่นแหละมันละ ได้ พอได้แต่บายเหรอ เราขายเนี้ย
อ้าวของมีคนอยากได้หมอจังเวียนไปเอา
อืม แม่น ตัวต่ำๆนั่นแหละควายน้อย ลูกมัน งั้น เอาเรื่องเนาะ
โชคน้อยก็นอนกิน
ย้ำย้ำ น้อยก็นอนกินก่อนพระเอก
นางเอก
หนาวพี่น้องเลยไปกับตุ่มแพตุ่มผ้าขึ้นกับมันเย็นกับ ลาเลยพี่น้องสำหรับที่นี่พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ส่งน้องพาโชคเลยเด้อพี่น้องสบายดี
ไปเลย